ทักทายพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเด้อตอนนี้คอยพาทุกคนมาบ้านดงนาขามเมืองอัศพังทองแขวงสะหวันนะเขต มื้อนี้เราพา FC มาดิ้นน้ำสาวที่แล้วก็แคดดี้น้ำ บัดเป๊ปซี่เพิ่นมีว่างเป๊ปซี่ไปสวรรค์เป๊ปซี่แล้วเจ็บแฮวมื้อนี้ สบายดีล่ะ
สวัสดี
<laughs> น้องแคดดี้ แคดดี้ก็ปกติเราไปหน้าบ่
โดย
เซ็งแล้วล่ะ
แล้วแล้ว
หากันแล้วจากมือ สองมือแล้วบ่เซ็งแล้วนี่ กว่าบ่
ว่า
อืม
แล้วแต่ที่แล้วพุ่นแหละ
อ๋อโอเคจ้ะไปกินข้าวเช้าแล้วก่อนยังไปหน้าตัวก็ได้
เออ
เอาเอาผักสลัดไปนำบ่
เออ
กินก็เพอนะ
บ่อยากให้บ่กิน
<laughs> จักแนวกินกับ เอาผักสลัดไปก่อนละ
เออ
แม่แล้วล่ะปูผักสลัดหลายอยู่หน้าเราเอาเฮามานำ มาฮับเอาแคดดี้ เป๊ปซี่แล้วมีอยู่ นี่ซุมเฮาก็ซื้อ หมูโลหนึ่ง ไข่แน่ มาหุงน้ำ อยู่เฮิรนสที่ตอนนี้ก็ได้
อยู่ไหนล่ะอยู่ไหน
สบายดีครับ
โดยสบายดี
อย่าไปสิเลยวะต่อยไข่มด
แม่น
อ๋อ
ไปหน้าพุ่นละสิไปกับแม่สาวแคท
เออสักคำเยอะหน้าแล้วสักคำก็ได้เลอแคดดี้หนาวบ่ หนาวอยู่บ่
ธรรมดา
มีหนาวไปเลย
โดย
แคดดี้ก็เป็นแต่แพงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน่าฮักน่าฮัก สิบเท่าแล้วปีนี้
สิบห้าปีปลาย
อ๋อใกล้สิฮอดสิบหกปีแล้วแคดดี้ก็ได้มสี่ละ
มมห้า
โอ้มห้าละเก่งเอลิซะ เก่งเนาะฮอนมห้าละ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
นี่สถีกะเจ้าของเฮิรนอันนี้ก็ได้ เฮ็ดช่อง YouTube ได้สถีได้ฮอดสิเด้อละช่องตัวนะ
ใกล้สิบห้าแล้วแหละ
อืม เดี๋ยวฝากติดตามช่องสถีเด้อเคยอย่าพลาดละ ซื้อช่องนี้เลยที่
สาวที่ผู้ไทย
สาวที่ผู้ไทย สาวผู้ไทยทั้งหมดเฮ็ดกินเฮาหิวข้าวละ
โดย
ซุมเฮามีท่านกินข้าวเช้า
ยาว
นะ
สาวที่กับสาวแคท จะพาไอ้
ตอนนี้ อีลาแคดดี้กำลังเลาะมาหุง เฮ็ดกินกับ ปิ้งหมู หมูแล้วเพิ่นอยากอยากกินปิ้งเอา คันทอดแล้วกินดุแล้วเพิ่นเอา FC ไทยเพิ่นเอาให้ฟัง แคดดี้ก็เคยตำมาหุงอยู่บ่
เอ้ย
ตำกินผู้เดียวนี่ได้
โดย
โอ้โดยบิต้องให้ผู้เลอซอยนั่นได้
โดย
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งสถีก่อนสถีเฮ็ดหมูอยู่ข้างนอกพุ่น นี่ข้างนอกพี่อันนี้ กำลังหั่นหมูปิ้ง โอ้เฮ็ดบางๆมันยังสุกไวบ่ ย่างหมูกินได้มื้อนี้ซุมเฮากะ
เฮ็ดหมดมันบ่ เอาหมดมันบ่
นั่นแหละแม่เฮ็ดพะนะ เก็บผัก ลายหรือจะผักเพิ่นนะพวก
หลายอยู่นะ
โซนน้อยๆนี่พอจะกินเนาะ เคยเอาไปขายอยู่บ่แม่นี่
บ่ได้ขายขายอยู่หมู่มาซื้อในโซนฮะ
อ๋อแต่ว่าเอาไปขายตลาดจะมีเคยเนาะ
อืม
มีแต่ผู้เริ่มมาขอซื้ออยู่โซนละเฮ้อ
เฮ้อ
อืม ปลาผักหอมนี่ ดีขนาดเนาะเสื้อพูยบ่นะ
บ่
พอมันอยู่เคอเฮินเดี๋ยวมันก็ดี โซนอยู่เคอเฮินไปเลย มาตอนปลูกข้าวก็ดีดีมองนี่นะ หน้าตีนบ้านเฮ้ย
งาม
เออบ่มีเอ็นซอยเนาะใช้มีดเลยแค่ดีก็ ย้อนเฮ็ดกินดูถนัดเอามีดก็ได้
เอาจะจบละ
สถีก็มอเจ็ดพร้อมเป๊ปซี่เนาะ ห้องเดียวกันกับเป๊ปซี่
เนี่ยแต่ยัง
โดย
มาแคด
แต่ยังนี่อยู่ดิสาวนี่ดิ
เป็นคือกัน
หม้อใดนี่
มห้า ปลาย
ใกล้สิบหกแล้ว สิบห้าปีกว่าแล้ววะสิบห้าปีปลาย
อืม
ที่เด้อายุเท่าไหร่ที่
แปด
สิบแปดเด้อสถีเด้อ
โชว์ฝีมือ
ตอนนี้ก็จะฮอดสิบโมงแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซุมเฮาท่านกินข้าวเช้าอยู่
กินข้าวเช้าปิ้งชิ้นหมูเนาะ
สถีปิ้งซีนโม
เอฟซีเพิ่น ซื้อชิ้นหมูมาแล้วก็น้องทีก็เป็นคนเฮ็ดให้เพิ่นกิน
อืม
เพิ่นกินเด้อ
โอ้สุกไวเติบเนาะ
โดย
โอ้ไปแต่แสบละหอมห้อยๆล่ะ สถีมักละเสิร์ฟมาควิดน้ำเนาะที่เนาะ
อืมเอาคิดนะ ได้แล้ว
แสดงว่ามีต้องจำแจ่วก็ได้เลยด้วยจ้ะนะมีมะขวิดนำแล้วเนี่ย มะขวิดแล้วก็ไปเลยอีตัวเชิดนะ
คือเป็นโน่แล้วก็ผักเทม
อืมครบมาเลยแต่จ้ะ
ไปตำสองอันรถ
โดย
ในพ่อแม่กินซุมื้อบ่
เป็นแม่สีเลื่อนเลยมัน
น้องแคดดี้ละเฮ็ดเป็นหมดว่ะ ผัดแกงทอดก็ได้ เฮ็ดได้หลายเมนู ขี้ดื้อบ่ หึเบิ่งตีเอาเบิ่งอืม โอ้มาหำน้อยนี่ อีลาน้อยบ่เลยหำน้อยนี่
ทำน้อย
โอ้หำน้อย
อืม
เบิ่งบิดหูเบิ่ง
ยอดสะพายอยู่
บิดหูเบิ่งอืมบิดหูเบิ่งอ้า
กินแล้วกันเยอะจะติ๊กๆเอาแล้วก็เยอะกิน
มันกินนมบ่นี่
กินนม
ซื้อนมให้มันกิน
รู้นมเพราะมันมาส่งโต
เออ หวายซ้ำลูกน้อยตัวสัน ซ้ำเลี้ยงลูกน้อยพอแล้ว
อืม
กินนมลายบ่ แฮ่แฮ่แฮ่ แฮ่ นี่คดีพร้อมปรุงแล้วนี่เห็นแล้วมาแล้วไปเลยก็ได้ แต่ว่ารอให้ซีนสุกก่อน ทอดซีน ปิ้งซีนหมูสุกละ เริ่มปรุงได้เพราะว่าปรุงแล้วเราต้องกินเลยแค่ดีว่า ปลาไว้หึงแล้วมันเป็นอะไรวะ
มันสิระคายเคือง
เออระคายเคืองมันสิบีแซบไปเลย
วิธีการกินนมของแบ
จับกระทกรถบ่
เลี้ยงปานเด็กน้อย
เออแล้วเลี้ยงนมนี้ตัวนี้นะ
ตัวนี้จักเดือนละนี่
สองเดือนนี้แหละ
สองเดือน โอ
โอ้ยกินน้มอีก
โอ้
นี่ให้น้องแคดดี้ห้องท้องโดยข้าวโพดหรือว่าซีรีต้ม สิบโมงกว่าพี่ท่านได้กินข้าวเช้าเลย ปิ้งหมูวิท่านได้สุก ให้ค่อยน้อยเดียวนึง ค่อยยามันอิ่มก่อน โอเคตัวน้อย thank you สวัสดีครับ
โชว์ฝีมือทอดไข่เจียวครับ ทอดไข่เจียวครับ ดมมือจังหน่อย อาบานแล้วก็ไป ไอ้นั่น เดี๋ยวรอไอ้ไฟว่างแล้วก่อนก็ ไปทอดครับ
มัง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  ตอนนี้ซีนก็สุกแล้วนี่ สถีกำลังซอยล่ะ แคดดี้กระปรุงตำมะฮุ่งมานี่
เผ็ดเลย
พร้อมกินได้ป่ะนี่
ชิมนะที่ชิม แซ่บบ่
ตอนนี้เซาที่ก็กำลังซอยเนื้อหมูย่างอยู่ หลังจากเอาไปย่างสุกแล้วเอามาซอยตอนน้อยๆให้ได้กินง่ายๆเนาะ
ดู
หิวก็หิว <laughs> เป็นแต่แซ่บค่ะ นี่ผู้นี้ก็จะเป็นแต่หิวกว่าหมู่อยู่นี่ตัวน้อยกว่าหมู่
โอ้ยโอ้แดงแป๊ดเลยแซ่บหลายปานนี้
เป็นแต่แซ่บครับ
จับเบอร์ยังไม่ทำ
หิวข้าวเช้าเป็นไดเนาะ
ยังบ่พอพี่
ยังบ่พอหยังขาดหยังขาดน้ำปลา
ขาด
ฮะเอาขาดน้ำปลา
เอ้ยเหยื่อเฮาซิมมึงด้วย
เออเอา
เป็ดเจ้ามีจักโตวะหลายท่าบ่
บ่หกเจ็ดตัวนี่นะ
โอ้หกเจ็ดโตพวกเป็ดตัวเหยื่อทั้งหมด
เอาหิวแล้ว
ตอนนี้แล้วแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อมาเด้อมากินข้าวน้ำเดียว
มากินตำมะฮุ่งน้ำเดียวเด้อ
มาเด้อมากินกับมะฮุ่งกับปิ้งซีนหมูแล้วก็โคไข่เด้อพี่น้องเด้อมากินน้ำเดียวเด้อกิน
มีโคไข่อีก
กินข้าวสวย
ข้าวเช้าข้าวสวย
ผู้สาวผู้ไทยเพิ่นเฮ็ดของกินของอยากเก่งเฮ็ดเองกินเองมื้อนี้เพิ่นก็เฮ็ดเมนูส้มตำกับทอดเนื้อ
แซ่บพี่น้อง
แซ่บเพิ่นว่าผักก็ผักสดๆแซ่บแม่นบ่นั่นสาวแคดดี้ตำแซ่บคักผู้นี้ก็โชว์ฝีมือย่างเนื้อเพิ่นหมักแบบดีเลย
มีทอดไข่แน่ตำมะฮุ่งนำปิ้งหมูนำฝีมือสองสาวนี่ได้นี่แหละ
เอากินเลย แสดงว่าแซ่บอยู่ด้วยนี่เพิ่นเฮ็ดหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสอยู่นี่เป็นได้กินน้ำเด้อให้กินน้ำแน่เด้อให้ชิมฝีมือน้ำแน่
น้อย
ฝีมือสาวผู้ไทย
ผักก็เป็นกระซ้ำโลดป้อตัวเต็มกระมัง มีผักเพื่อแน่กระดอนะขนเขาเบิ่งด้วยที่
มีผักบงแล้วก็ผักสลัดแล้วก็ผักสลัดเนาะแล้วก็ผักโบ
โอ้ผักโบก็มี
ผักโบผักหอม
อืม
อืมแซ่บเนาะแซ่บเลยแซ่บแซ่บมาเด้อมาเด้อข้าวนำกัน
เอาไอ้โหด
ขอตัวกินข้าวกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วล่ะ ข้าวเช้าซุมเฮาก็ได้ ตอนนี้ซุมเฮาก็ กลับมาฮอดเมืองอัศพรแล้ว แต่เก่าเราเอาอย่าลัดรถอยู่บ้านดงนาขามมันพอมันเป็นทางผ่าน เพิ่นก็เลยเฮอกลับมาส่งอยู่เมืองอัศพรคือเก่าเพราะว่ามันยังชั่วกว่าเพิ่นว่าขึ้นมาขึ้นอยู่ต้นทางพี่เลย นี่ โชคดีเด้อครับเด้อ
ครับครับ
ครับบ๊ายบายครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่ ขอขอบคุณนำเพิ่นในไลน์เพิ่น มาเลี้ยงอาหารมาเที่ยวนำ เดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมเด้อคลิปนี้ก็ขอขอบอกขอบเจอนะมัดทุกคนที่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบก็ได้